ครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับเราในรายการ Follow me SME ครับกับช่วงนี้ครับ SME มีมาเล่าครับกับเรื่องราวที่เป็นความรู้มากมายในการทำธุรกิจประเภท
ค่ะ
SME เลยครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของ SME
ค่ะ อืม
แหล่งเงินทุนครับเรียกได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยที่ SME ต้องเข้าให้ถึง
ค่ะ อืม
หลายครั้งหลายคราวครับที่เราไปที่แบงค์นะฮะพยายามทำทุกอย่างเลยเพื่อให้ขออนุมัติวงเงินกู้มาช่วยเหลือจุนเจือธุรกิจแล้วไม่ผ่านวันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าทำไมถึงไม่ผ่านเสียทีเรามีข้อบกพร่องอย่างไรวันนี้ครับเรามี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
10 ข้อที่ทำให้การ กู้ขอเงินทุนการเข้าถึงเงินทุนของเราไม่ประสบผลสำเร็จมาฝากกันครับ
อืม ค่ะในประการแรกเลยนะคะการขอเงินทุนเนี่ยจดบัญชีเนี่ยไม่ชัดเจนรายรับรายจ่ายเนี่ยไม่ยอมจดอย่างละเอียดนะคะทำให้ข้อมูลในบัญชีเนี่ยที่จะไปยื่นในธนาคารเนี่ยไม่ชัดเจนค่ะอืม
ครับ ครับรวมถึงข้อมูลในเรื่องของผลกำไรการลงทุนตัวเลขต่างๆเลยเราทำอะไรในธุรกิจเราต้องมีการบอกอย่างชัดเจนแล้วก็มีการจัดเก็บอย่างเป็นกิจลักษณะหากเราไม่มีข้อมูลประกอบอ้างอิงเหล่านี้แล้วนะฮะก็ทำให้การขอ
ค่ะอืม ค่ะ อืม
เรื่องราวการอนุมัติอันนี้เป็นไปได้ยากครับ
อืม ค่ะการขอเป้าหมายโครงการเนี่ยไม่ชัดเจนนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเราไปให้คำตอบเขาเนี่ยมันหาคำตอบยากอะว่าเราจะทำอะไรเราโครงการของเราเนี่ยยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเนี่ยค่ะทำให้เขาก็ไม่มั่นใจว่าโครงการนี้จะสำเร็จหรือเปล่าฉะนั้นต้องศึกษาเรื่องการทำโครงการของเราให้ดีๆก่อนที่จะไปกู้ด้วยค่ะ
ครับ ครับรวมถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งหนึ่งก็คือผู้ค้ำประกันครับถ้าเราไม่มีคนค้ำประกันแล้วแน่นอนครับเราก็จะไม่ได้การอนุมัติอย่างแน่นอน
อืม อืม อืมค่ะการขอกู้ที่ไม่เหมาะสมกับโครงการนะคะขอไปอย่างมหาศาลเลยแต่โครงการเล็กนิดเดียวเนี่ย
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ไม่ผ่านด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับรวมถึงข้อมูลของรายละเอียดแผนธุรกิจของเรายังมีไม่ครบก็ทำให้ทางแบงก์หรือทางแหล่งเงินทุนเองไม่สามารถอนุมัติสินเชื่อให้เราได้ด้วยครับ
อืม อืม อืมการขอกู้เนี่ยค่ะ ขาดประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์ในการทำงาน
ครับ
การทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยค่ะก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่เขาจะสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยได้น้อยอืม
ครับรวมไปถึงสัดส่วนของการลงทุนด้วย
อืม
ผู้ให้กู้หรือผู้ที่ให้เราหยิบยืมเงินทุนออกไปเนี่ยเขาต้องมองเห็นถึงรูปแบบธุรกิจของเราว่ามีความเหมาะสมในการลงทุนไหมเงินที่ได้มาแล้วสุดท้ายเขาจะ
อืม ค่ะ
ให้เราแล้วเราจะนำมาต่อยอดได้จริงหรือเปล่าเขามองเห็นแล้วถ้าคุ้มไม่คุ้มยังไงเขาก็อาจจะไม่อนุมัติก็ได้
ค่ะ ค่ะผู้ขอกู้ที่ขาดการชำระหนี้นะคะก็มีส่วนเหมือนกันเรื่องเครดิตบูโร
ครับ
เราจะทำให้เราเนี่ยกู้ไม่ผ่านได้เหมือนกันเพราะว่าเรามีหนี้สินอยู่เยอะเหมือนกันเรามีภาระเยอะอืมค่ะ
ครับและที่สำคัญครับท้ายที่สุดเลยผู้ขอกู้นี้เองนะครับขาดหลักฐานในการขอกู้ไม่ว่าจะเป็นใบจดทะเบียนธุรกิจรวมถึงที่ดินหรืออะไรต่างๆที่จำเป็นในการขอกู้ตามแบบกฎหมายเรามีไม่ครบแน่นอนครับสินเชื่อก็ไม่ผ่านอย่างแน่นอนเอาละครับนี่คือ10ข้อที่ทำไมเราถึงไม่ผ่านเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการขอกู้นำมาเป็นสายป่านธุรกิจของเราสักที
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับ10ข้อหลักๆเราลองเช็คกันดูครับว่าใน10ข้อนี้เรามีครบหรือยัง
ค่ะ อืม
หรือเรายังขาดข้อใดข้อหนึ่งในนี้เราก็ไปเติมให้เต็มครับคาดว่าและก็เชื่อได้เลยว่าคุณผู้ชมเองก็จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ไม่ยากครับและนี่ครับคือเรื่องราวของ
ค่ะ ค่ะ
SME มีมาเล่าที่ทางรายการของเราวันนี้รังสรรค์มาเสนอคุณผู้ชมครับรวมไปถึงเรื่องราวทั้งหมดเลย
อืมค่ะ
Fatty Shop ในวันนี้ครับธุรกิจเสื้อ
ค่ะ ค่ะ
big size
เสื้อผ้าใช่ค่ะ
ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันก็หวังว่าจะเป็นในเรื่องของแรงบันดาลใจตัวขับเคลื่อนทางธุรกิจที่ทำให้คุณผู้ชม
ใช่
สามารถผันตัวเองจากมนุษย์เงินเดือนมาทำธุรกิจของเราได้สำหรับวันนี้ครับเวลาหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ